ถามเรื่องคนอื่นนิดนึง
อา บัวไหมค่ะ
ครับ
มันจะเหมือนเราเองก็สนิทกับพี่ท็อปณัฐเศรษฐ์อะไรอย่างงี้มี
อา
โอ้โฮ
ข่าวพี่ท็อปกับพี่เจนนี่อะไรอย่างงี้
ตายแล้ว ก็ คือ คือ คือผมเองไม่ได้เจอพี่ท็อปกับพี่เจนนี่นานมากแล้วนะครับผม มีโอกาสได้คุยกับพี่เจนนี่อยู่บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อืม
ไม่รู้จริงๆ
มันมีข่าวว่าเออแอบกุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
จริง อันนี้ อันนี้ไม่ทราบเลยครับ เพราะว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย ก็คือเมื่อก่อนก็เป็นแก๊งตัวจี๊ดนะ ก็มีผม มีพี่เจนนี่ มีพี่หมอ แล้วก็พี่ท็อปอะไรเงี้ย เราไปส่วนใหญ่ไปไหนมาไหนก็ไปทำบุญอะไรเงี้ย
อา
ทำบุญกินข้าว ไม่ ก็ไม่ได้เห็นมีอะไรแบบนอกเหนือจากนั้นอะไรเงี้ยครับผม
เคย
สังเกตแบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ไหมคะ
แบบ
moment กุ๊กกิ๊กกันดูแล take care
คือจะเรียกไงดีอะพี่ คือสนิทกันมาก หมายถึงว่าช่วง ช่วงนั้นน่ะเราสนิทกันมาก แล้วก็ทุกคนเล่นกัน บางทีมันอาจจะดูรู้สึกเหมือนว่า เออ มันเกินเลยอะไรเงี้ย เหมือนมีช่วงหนึ่งที่ผมสนิทกับพี่เจนนี่มากๆ ใช่ พี่ก็ พี่ก็คิดว่า เอ๊ะ กุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นประเด็นนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
แต่จริงๆคือ
โมเมนต์ที่เราได้เห็นเขา เขา สอง คนน่ะ เออ มันมีความรู้สึกแบบ มันมีไหม มันมีกลิ่น มีควัน มีอะไรไหม?
ก็มีควันนะครับ เพราะว่าไปไหว้พระ
ไม่ใช่ดิ
มีควันเพราะไปไหว้พระ เออ
อา
ก็ ก็ ก็ตอบแบบ ให้ถูกต้องอะ มีควันเพราะไปไหว้พระ
เออ
แต่เรื่องอื่นไม่รู้
เออ
เพราะ แต่ผมว่าเขาไม่น่ามีอะไร เพราะว่าเราอยู่ด้วย ในในตอนนั้นเราอยู่ด้วย
อา
แล้วเราก็เห็นว่าพี่เขาก็ปกติกันดี อยู่กันแบบพี่น้องดูแลกันแบบปกติ ไม่ได้มีอะไรแบบที่ว่าหลายๆคนคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฮั่นได้กะ ได้ยินกระแสข่าวนี้มาก่อนหน้าหรือเปล่า
ไม่เคยเลย
เดี๋ยวจะโทรไปถามไหม?
มีจะถามแอบแยบ
คงคง คง คง ตอนนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผม
เออถามพี่ท็อปไหม อ๋อ
แต่ว่าอาจจะแบบถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ย เป็นไงอะไรไงอะไรเงี้ย ก็ถ้าวันนี้อะไรที่ตอบไปแล้วมัน มันนั่นก็ให้ทุกคนฟังหูไว้หูอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวผมเองไม่รู้จริงๆ
อา อืม
ไม่รู้จริงๆเลยครับ
ถ้ามันมีโอกาสเป็นไปได้เราเชียร์ไหมคะ
เชียร์ไหมเหรอ โอ้ อันนี้ อันนี้ให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วกันเนอะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะ คือเอางี้ถ้าพี่ผมไม่ว่าจะพี่ท็อปหรือว่าพี่เจนนี่ ไม่ได้หมายความว่าเขาต้อง ต้องคุยกันนะ หมายความว่าถ้าเขามีความรักเราก็แฮปปี้ด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม